จตุรมิตรท่านผู้ชมคงได้ติดตาม
ครับ
นะครับซึ่งในฟุตบอลจตุรมิตรเนี่ย ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยคนหนึ่งโฟกัสก็คือเรื่องของการแข่งขันการแปลอักษร
อืม
นะการแข่งขันแล้วก็การแปลอักษรปรากฏว่ามันมีความดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่า เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย
ครับ
นะซึ่งเพจนี้เนี่ยเขาก็จะไปเอาอะไรเรื่องของก้าวไกล
อืม
ในหลายๆจุดเนี่ยออกมาออกมานำเสนอ
ใช้คำว่าตรวจสอบก้าวไกลได้ไหม?
อ่าได้ได้ได้มาตรวจสอบมานำเสนอ
ตรวจสอบนะ
ตรวจสอบ double check
<chuckles> โอเค
นะ
โอเค
แล้วปรากฏว่าเขาไปจับเขาไปจับผิดประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าคุณพิธาเนี่ยเคย
ครับ
เคยบอกว่าเคยขึ้นแปลอักษรให้โรงเรียนสองครั้ง
อืม
สมัยอยู่โรงเรียนอยู่กรุงเทพคริสเตียน
ครับ
นะครับแล้วก็เพจเขาก็ไปเทียบกับการที่คุณพิธาไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์
อืม
ตอนอายุสิบเอ็ด
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ช่วงจังหวะเวลาเนี่ยเอาแล้วคุณไปแปลอักษรได้ไงคุณบอกคุณไปนิวซีแลนด์
อืม
นะแล้วปรากฏว่าคุณพิธาเองก็ไม่ได้เคยตอบโต้อะไรนะครับตั้งแต่วันที่มีฟุตบอลจตุรมิตรเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยปรากฏ Facebook ชื่อว่าโอริโอพิริยวัฒน์
อืม
โอริโอพิริยวัฒน์เนี่ยเขาเป็นใครฮะเขาบอกเขาเป็นหัวหน้าห้องฮะ
อืม
เขาเป็นหัวหน้าห้องกรุงเทพคริสเตียนฮะ
ครับ
สมัยคุณพิธาอยู่ม.ต้น
อา ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องนั่นแหละ
เพื่อนร่วมห้อง
อา แต่มีฐานะคือเป็นหัวหน้าห้อง
อ่า
อา
เขาบอกเขายืนยันคุณพิธาแปลอักษรจริงๆนะ
อืม
แกมาขึ้นแปลอักษรจริงๆแล้วก็โพสต์ภาพนี้ฮะเป็นภาพหนังสือรุ่น นะครับเนื้อหาเนี่ยก็บอกว่า ในฐานะอดีตหัวหน้าห้องมสองห้องยี่สิบห้า กับมสามห้องสามสิบห้าผมโอนี่เขาจะเป็นชื่อเขาหรือวงเล็บเพื่อนเรียกเตี้ย นะฮะกทก็คือกรุงเทพคริสเตียน
อา ครับ
สองสองเจ็ดหนึ่งแปด
อืมอันนี้รหัสเขา
ก็ รหัสนักเรียน
ครับ
นะครับทีมพิธาเนี่ยเรียนอยู่กับผม ขึ้นแปลอักษรร่วมกันเป็น บี ซี ซี หนึ่งสี่ห้า ตลอดกาล
อืม
ผมเนี่ย ผมเนี่ยเช็คชื่อนับจำนวนนักเรียนทุกเช้า ประเด็นเรื่อง ว่าไปเรียนต่อเมืองนอกทับซ้อนโกหกขออธิบายตรงนี้ คุณพิธาเขาไปเรียนเมืองนอกจริงๆ
อืม
แต่เขาไปแบบเรียนซัมเมอร์เข้าแคมป์
อ๋อ ไปแบบตอนปิดเทอม
ตอนปิดเทอม
อา
เขาไปแบบซัมเมอร์ไปเข้าแคมป์ปิดเทอมจนพร้อมเขาถึงไปเรียนต่อต่างประเทศแบบเต็มรูปแบบดังนั้นแยกแยะนะครับจบดราม่านะครับ
อืม
อ่าสรุปเพื่อนซึ่งเป็นหัวหน้าห้อง
อืม
ยืนยันคุณพิธาหนึ่งคือเขาเรียนต่างประเทศจริงๆแต่เขาเรียนซัมเมอร์สองมาแปลอักษรจริงๆเพราะตัวเองเป็นคนเช็คชื่อเอง
ครับ อา ใช่ อา
เออ
แล้วก็แนบรูปมาให้ดูด้วย
อ่า
ว่ารุ่นเดียวกันห้องเดียวกันจริงๆ
ดูออกไหมคนไหนน่ะ
แถวกลางอะคุณพิธา
อ่า
น่ะเอ่อ
คนกลางใช่ไหม
วงกลมกลางๆนั่นแหละคุณพิธา
เออ อ่าส่วนนั้นหัวหน้าห้อง
ตัวแนวห้องแถวบน
คุณสิทธิชัย
อา
อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ นะฮะ ก็เขาออก คือเข้าใจว่าเหมือนเพื่อนในรุ่นเดียวกันเนี่ย บี ซี ซี หนึ่งสี่ห้า เนี่ย ก็ ก็หลายคนก็พยายามออกมาปกป้องคุณพิธานะ
อืม
นะครับ อาจจะมีคำถามก็เป็นมุมนึงที่อาจจะตั้งคำถามได้ว่าเพื่อนๆก็ออกมาเอ้ย มาจริง
มา
เออมาจริงขึ้นจริงนะฮะอะไรลักษณะแบบนี้อ่ะก็เป็นเรื่องจริงๆมันในมุมผมมันก็ไม่ได้มีเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะ
ครับ อ่าคือคือมันมันกลายไปเป็นดราม่าในโลกออนไลน์
ขึ้นไปขึ้นแล้วยังไง
ว่าเฮ้ย เอ้ย พูดโกหกหรือเปล่า ไม่ได้แล้วบอกไปบอกคือเขาประเด็นเนี่ยไอ้ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยเขาไม่จับเขาไปจับกันเรื่องของโกหกหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะบอกว่าไปเรียนเมืองนอกแล้วไปขึ้นได้ยังไง อ่า
เออ เออถ้าแบบเออไปตรวจสอบว่าเออเป็นสสแต่ไม่เข้าประชุมสภาเอออันนี้ไปตรวจสอบหน่อยอันนี้ดีเออถ้าสมมติคุณทีมเป็นสสแล้วไม่เข้าเออเนี่ยตรวจสอบได้แต่
อันนั้นก็โอเคนะ มัน มัน มันเป็นเหตุเป็นผล
ไอ้เรื่องนี้มันไม่รู้มัน
ก็
มันมันส่งผลต่อสังคมยังไงอะ
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเขาไปเขาไปเช็คมา
โอเค
นะอะไรเพจแล้วก้าวไกลโกหกอะไรใช่ไหม
อ่ะว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไปเออว่ากันไปว่ากันไปนะฮะฝากตรวจสอบคนอื่นด้วยแล้วกัน
เออ นะ อ่ะ ครับ
เออเอาแต่ลืมไปเขาเพจก้าวไกล
อ่าเอา ชื่อชื่อเขาบอกอยู่ว่าเขาตรวจสอบก้าวไกล
อ๋อโอเคโอเค ครับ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 
นะ โอเค
อ่า